สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับยายเพ็ญพากินเพลินจ้า มื้อนี้มาพาพี่น้องกินตำบักถั่ว มาเด้อกินข้าวกับตำบักถั่วตำบักถั่ว ไก่ย่างชิ้นบักใหญ่ปิ้งไก่ ขนมจีนนำจ้ะ ขนมจีนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆอยู่พี่น้อง ตำบักถั่วเผ็ดเผ็ดตำบักถั่วแต่ว่าบ่มีบักกอกใส่ตำบักถั่วไก่ย่าง ขนมจีนเนาะข้าวเหนียวพร้อม ก่อนอื่นยายขอฝากก่อนเด้อก่อนสิกินข้าวกันยายขอฝากแหน่เด้อจ้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า เอ่อกดผ่านของมาพ้อยายเพ็ญก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อฝากกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ มามากินนำกัน ข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่พี่น้องร้อนๆได้อีหยังกินข้าวกันน้อ มามามา ยามหิวหิวจักสิกินอีหยังก่อน คำใหญ่ๆพี่น้อง มาเด้อแฟนคลับผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกล มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ มื้อนี้ยายเพ็ญกินตำบักถั่ว กับปิ้งไก่ ปิ้งไก่ร้อนๆ ขนมจีนก็มีพี่น้อง ทั้งข้าวเหนียวทั้งขนมจีน มักผักบุ้ง กระดูกไก่ จักสิเอาขนมจีนจักสิเอาข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยยามหิวข้าวมา มื้อนี้ฝนตกนะพี่น้องฝนตกเบิดมื้อ อยู่แถวบ้านย่านี่ฝนลงยิบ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 เบิดเบิดมื้อตกตอนเมื่อคืนเนี่ย ผู้เพิ่นไปทำงานยามมื้อแลงรถก็สิติดปะโทเนาะพี่น้องเนาะ หิวข้าว มากินข้าวพอได้พูดได้คุยพอได้ทักทายกันเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นจังไดยายเพ็ญก็ฝากในเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผ่านเขามาเจอผ่านเขามาหักมาแพง ยายเพ็ญก็ฝากในเด้อจ้ะสำหรับมื้อนี้พ้อกันแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ